ไหวไหมคะคุณ
เอออันนี้อ่านยัง
แอบชิมไปก่อนคำหนึ่ง
เนี่ย อ่ะสวัสดีค่ะ Madame Prisy วันนี้อยู่ที่ The Walk สาขาราชพฤกษ์นะ ก็คือเรื่องของเรื่องอยากกินไอเนี่ยไอเซตไอ waffle ไอศครีมแล้วก็วิปครีมเนี่ย อันนี้ราคาไม่แพงเลย อยากจะมาแนะนำเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนรีวิวหรอก ทุกคนจะไปกินร้านอื่น ที่อันนี้ดังอันนั้นดังอันนั้นมาผสมกัน แต่บางทีอ่ะ มันแล้วแต่คนชอบเนาะมาดามว่าที่นี่ standard แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะ135 บาทใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ135 บาท
ไม่แพง แล้วก็ไม่ได้มีทุกสาขาด้วย เออ
มันต้องมีบางสาขาเนาะแต่เราไม่แน่ใจว่าคือแล้วแต่สาขาเขาสั่ง
ที่ไหนบ้าง เออ
แล้วแต่สาขาเขาสั่งขนม
เพราะว่ามันมีหนึ่งมีวิปครีมที่อร่อยสองมี Waffle ที่อร่อย แล้วก็ไอติม วานิลาไม่รู้ถือมาจากไหนวันนี้ อร่อยมันลงตัว ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะต้องลองมาชิมเอง จะให้พูดว่าอร่อยแบบนั้นแบบนี้มันคงเป็นไปไม่ได้ ที่มาดามจะพูด คนอื่นเขาพูดได้ไง
อ๋อค่ะ
อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นเพิ่งเปลี่ยนมาครั้งที่สองเอง ดื่มอะแต่ถ้าจะทั้งชีวิตนะ เป็น latte soy เออ อร่อยที่นี่แล้ว ตอนแรกก็เคยกินครั้งหนึ่งครั้งแรกในชีวิตตอนนั้น ใครไม่รู้สั่งก็เราก็เฉยๆเนาะครั้งที่สองเนี่ยเพิ่งล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อวันพุธใช่ไหม หรือวันไหนสักอย่างหนึ่งอะจำไม่ได้
ไป hang out ไป hang out
เออไป hang out แล้วก็สั่งเล่นๆไม่ได้กะกินจริงๆ
ไม่ใช่คือเรื่องของเรื่องคือพี่เขาที่ไปทานด้วยกันน่ะเขาสั่ง hot chocolate นม soy
เขาก็บอกว่าครั้งแรกในชีวิตของเขา
อี
เขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะสั่ง อยากจะลอง
เออ
soy เพราะว่าดิฉันเหมือนพูดนำว่าเป็น soy อะไรเนี่ย ก็ soy
ก็เลยงงสงสารน้องสงสารน้องน้องคนนั้นมากเลยอ่ะที่แบบว่าอ่ะหนูดื่ม
เออ
hot chocolate ก็ได้ค่ะ
เออแต่ใช้ soy
ใช้นมซอย
แต่เขาว่าพอมากินแล้วก็อร่อยเหมือนกัน
เสร็จแล้วเราก็เลยหันไปถามเขากันว่าอ้าวปกติไม่ดื่มนมปกติเหรออ๋อไม่ค่ะปกติก็นมปกติแต่วันนี้สั่งนมซอย
เออครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน
อืมแล้วก็พากันไปเนาะ
มาดามก็เลยสั่ง latte soy กับเขาด้วยก็เอ้ยปรากฏกินดีครั้ง
จริงๆต้องชวนพี่คนนั้นเขามาออกกล้องเนาะ
เออเที่ยวหน้าเที่ยวหน้าเที่ยว
แต่เขาจะยอมหรือเปล่า
อ๋อบางคนเขาขี้อายบางคนพอมาออกพูดไม่ได้เหมือนพูดในชีวิตประจำวัน
ไม่เหมือนเธอเปล่าขี้อายเหมือนเธอปะ
มาดามมาดามว่ามาดามขี้อายกว่า เออแต่มาดามเหมือนกับว่าพูดไปเรื่อยๆไงเป็นคนพูดไปเรื่อยๆได้ก็คือเรื่องของเรื่องคือเป็นนม soy กินแล้วติดใจใช่ปะก็เลยจะกลับมาทำ soy เองเพื่อ หารายได้เสริมในยุคเศรษฐกิจแบบนี้เออถ้าพูดง่ายๆภาษาไทยคือน้ำเต้าหู้นั่นเอง
ทำ soy milk ไม่ใช่งงว่ามาทำ soy เอง soy อะไรวะ โอ้ยขอโทษ
เฮ้ยทำไมเป็นแบบอย่างอย่างเงี้ยน้ำเต้าหู้ไงน้ำเต้าหู้ของมาดามเนี่ยรสดีมากๆ
ไม่ใช่ เออเออ ไม่ใช่ก็
เออ อ้าวฉันเห็นนะทำไมเหลือบตาบนฉันทำได้ดีอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวรอชิม
มาดามก็จะจบการรีวิววันนี้เพียงแค่นี้แหละนะแค่พูดว่ารู้สึกว่าดื่มซอยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองทำน้ำเต้าหู้ได้ดีอ่ะ
นมซอยค่ะหรือจะพูดเป็น
ก็เลย
soy milk ดีกว่า
ก็ประมาณนั้นก็เลยว่าจะทำแจกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะทำขาย
กล้องมือสั่น
อีกครั้งหนึ่งประมาณนี้เพื่อหารายได้เสริม ลองไปดูคลิปเก่าๆสิมาดามมีโชว์ทำด้วยนะถ้าใครอยากทำตามก็ไปหัดก็ได้แต่มันจะได้รสอย่างที่มาดามทำหรือเปล่าไม่รู้ มาดามเห็นนะว่าเหลือบมองบน
จบจบจบคลิป
มาดาม
จบคลิป
ตอนแรกว่าจะเมาอะไรเลยไม่เมาแล้ววันนี้พอแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ กับมาดามพริซซี่อย่าลืมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่ถ้ายิ่งแชร์ต้องกดอะไรนะคะ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะบ๊ายบาย ปุยมุ้ย นี่ไงมาดามทำน้ำเต้าหู้เห็นไหมเสร็จแล้วเคี่ยวจนมันงวดแล้วเนี่ยเห็นไหม น่าจะเอา
โทษนะคะโทษนะคะห้องน้ำไปทางไหนคะ
ทำไม ไปทำอะไรคะ
อ๋อแค่ทำแกล้งทักทายไง
บ้าไม่ใช่มาดามไม่ได้เป็นติดห้องน้ำขนาดนั้นเนาะวันนี้นะคะมาดามพริซซี่เจ้าสาวไม่กลัวฝนเพราะว่ามากับฝน หน้าก็จะซีดๆหน่อยเหมือนเพิ่งตื่นแต่ตื่นนานแล้ว ตั้งแต่6 โมงเช้าแล้ววันนี้อยู่ Starbucks นะคะสาขา The Circle ราชพฤกษ์ใช่ไหมคะ เอ้ยไม่ใช่สิ
อันนี้เขาเรียกเดอะวอล์กไม่ใช่หรอ
ขอโทษเปิด เปิด <laughs> เปิดซะดีจะมั่นใจพูดผิดสาขา
เอาอะไรเอางี้ดีกว่ารีวิวเลย เข้าเรื่อง
ก็คือ
อยากกินแล้ว
อยากกินไอโมชิ Waffle กับเซตไอศครีมคิดว่าเซตนี้ราคาเท่าไหร่คะไม่แพงอย่างที่คิดค่ะ
เท่าไหร่คะ
130เอาก็ราคาสนนราคาทั่วไปไหมคุณว่าพี่ช่างกล้องว่า
ขออนุญาตค่ะ135 บาทมาดามไม่ได้จ่ายตังค์เลยไม่ทราบอีกแล้ว
มันก็แต่มันก็เท่าๆกับร้านทั่วไปแล้วมันคุณภาพใช้ได้วิปครีมไอศครีมโมไอแล้วก็ Waffle
คือจะบอกว่าไอติมอร่อยมากแยกขายได้ด้วยนะ
ชอบวิปครีมเอาว่าแล้วก็
เดี๋ยวซื้อขวดให้ แถวๆนี้มีซูเปอร์
ละมุนไม่แต่มันละมุนคนละแบบนะ
อยู่ที่คนบีบเปล่า น้องเขาเป็น master ทางกาแฟเขาก็อาจจะเขย่าเขย่าแล้วก็
คนนั้นน่ะไม่ได้ทำอีกคนนึงทำ
อ๋อเหรอ